สวัสดีครับ ผม Tanai IT นะครับ วันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมมีข่าวดีของกลุ่มเปราะบางนะครับ ก็คือทางกรมบัญชีกลางนะครับ ได้มีการประกาศแล้วนะครับ ว่าในวันพรุ่งนี้ สิบแปด เมษายนนะครับ จะทำการโอนอย่างแน่นอนนะครับและนอกจากนี้นะครับวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนะครับกรมบัญชีกลางก็จะโอนอีกหนึ่งรอบนะครับเป็นเบี้ยของกลุ่มเปราะบางทั้งสองวันเลยนะครับ และนี่นะครับเป็นอินโฟกราฟิกของกรมบัญชีกลางโดยตรงเลยนะครับเขาได้ทำประกาศไว้นะครับว่าสวัสดิการแห่งรัฐจ่ายอะไรบ้างในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งตามภาพนี้นะครับก็คือวันที่ สิบแปด เมษายนนะครับจะทำการโอนเงินเบี้ยความพิการ สองร้อย บาทต่อเดือนสำหรับผู้มีสิทธิ์ที่เป็นคนพิการ ซึ่งมีบัตรประจำตัวคนพิการและได้รับเงินเบี้ยความพิการ แปดร้อย บาทต่อเดือนหมายเหตุโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก หรือบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้มีสิทธิ์หรือผู้รับมอบอำนาจที่ได้รับเงินเบี้ยความพิการ แปดร้อย บาท นี่นะครับผลิตโดยกลุ่มงานประชาสัมพันธ์ ข้อมูลจากกองบริหารการรับจ่ายเงินภาครัฐ กรมบัญชีกลาง นี่นะครับกรมบัญชีกลางทำมาเองนะครับ เพราะฉะนั้นวันที่ สิบแปด นี้เงินเข้าแน่นอนนะครับสำหรับกลุ่มผู้พิการนะครับ นอกจากวันที่ สิบแปด แล้วนะครับ วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด เมษายน หกแปด นะครับ กรมบัญชีกลางก็จะมีการโอนเงินพิเศษมาอีกหนึ่งรายการนะครับ เป็นโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุรอบเก็บตกครั้งที่สาม รอบนี้เป็นรอบสุดท้ายนะครับ จำนวน หนึ่งหมื่น บาทต่อคน กดเป็นเงินสดได้และสะสมได้ ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ก็คือผู้สูงอายุที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ และผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติจากกระทรวงการคลังและยังไม่เคยได้รับ หนึ่งหมื่น บาทมาก่อน ผ่านสิทธิ์บัตรคนจนหรือสิทธิผู้พิการ วงเล็บคือเฟสหนึ่งนะครับ เฟสหนึ่ง Digital Wallet เขาโอนให้กับกลุ่มบัตรคนจนนะครับ แล้วก็กลุ่มผู้พิการนะครับ ถ้าท่านผู้สูงอายุท่านใดที่มีบัตรคนจนก็ได้รับไปแล้วนะครับ หรือท่านใดที่เป็นผู้สูงอายุแต่เป็นผู้พิการด้วยก็ได้รับไปแล้วเช่นกันนะครับ มาในรอบนี้ก็จะไม่ได้นะครับ แต่ถ้าท่านยังไม่เคยได้รับ หรือก็คือท่านไม่ได้มีบัตรคนจน หรือท่านไม่ได้มีบัตรผู้พิการอะไรเหล่านี้นะครับ ท่านก็จะได้รับในเฟสสองนะครับก็คือเฟสปัจจุบันนี้นะครับ โดยกรมบัญชีกลางจะโอนเงินสดให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักของผู้มีสิทธิ์ ซึ่งกระทรวงการคลังจะทำการโอนเป็นเงินก้อนเดียวนะครับจำนวน หนึ่งหมื่น บาท และจะทำการโอนครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้ว เรียกว่าถ้าหากยังโอนไม่ได้นะครับ จะถือว่าผู้รับสละสิทธิ์นะครับ ไม่ยอมไปผูกพร้อมเพย์สักทีนะครับ นี่นะครับที่ผมบอกเมื่อสักครู่นะครับ ก็คือถ้าเป็นผู้พิการไม่มีพร้อมเพย์เขาก็หยวนหยวนให้นะครับแต่ถ้าเป็นกลุ่มผู้สูงอายุไม่มีพร้อมเพย์นะครับ เรียกว่าเขาเอาเงินคืนเลยนะครับ เขาไม่ให้ท่านสักบาทนะครับ แล้วเขามีกำหนดเวลาด้วยนะครับ ว่าท่านต้องไปทำอะไรวันไหนนะครับ ก็มาดูรายละเอียดกันนะครับ ตามตารางนี้นะครับการจ่ายเงิน หนึ่งหมื่น บาทตามโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุเขาจะโอนเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้มีสิทธิ์ที่ผูกพร้อมเพย์กับเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักจ่ายครั้งแรกนะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม หกแปด นะครับแล้วกรณีที่ครั้งแรกนี่ไม่ได้นะครับเขาก็จะโอนให้กับผู้มีสิทธิ์ที่โอนไม่สำเร็จนะครับจำนวนทั้งหมด สาม ครั้งซึ่งครั้งนี้นะครับก็จะเป็นครั้งที่สาม ครั้งสุดท้ายแล้วนะครับโดยมีรายละเอียดดังนี้นะครับก็คือท่านจะต้องทำการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักนะครับก่อนวันโอน สาม วันแต่สำหรับเดือนเมษายนนี้นะครับเขายกเว้นนะครับก็คือต้องก่อนวันโอน ห้า วันนะครับเดือนอื่นๆเขาก่อนวันโอน สาม วันแต่เดือนนี้ต้องก่อนวันโอน ห้า วันนะครับก็จะตรงกับวันพุธที่ ยี่สิบสาม เมษายน หกแปด นะครับอันนี้ใช้หลักการ สาม วันไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นวันที่ช้าสุดเลยที่ท่านจะผูกพร้อมเพย์ก็คือวันพุธที่ ยี่สิบสาม เมษายน หกแปด นะครับถ้าเลยวันนี้ไปท่านก็จะอดเงินหมื่นแล้วนะครับเพราะว่าเขาโอนครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วเมื่อท่านผูกพร้อมเพย์วันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนะครับเขาก็จะประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ เมษายน หกแปด นะครับว่าท่านมีสิทธิ์ได้รับแล้วหรือไม่นะครับหรือว่าติดขัดอะไรหรือไม่นะครับแต่จริงๆแล้วก็คือถ้าท่านติดขัดหรือไม่ได้รับสิทธิ์ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับจบนะครับเมื่อท่านทำทุกอย่างเสร็จหมดแล้วนะครับเขาก็จะทำการจ่ายเงินนะครับตรงกับวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด เมษายน หกแปด นะครับโดยท่านสามารถตรวจสอบสิทธิ์และติดตามข่าวสารผ่านทางแอปพลิเคชันทางรัฐหรือเว็บไซต์กระทรวงการคลัง ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับหรือสายด่วน หนึ่ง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  อินโฟกราฟิกนี้นะครับเป็นของกรมบัญชีกลางโดยตรงนะครับเพราะฉะนั้นวันโอนนี้ไม่มีผิดพลาดนะครับกรมบัญชีกลางบอกวันไหนก็คือวันนั้นนะครับขอย้ำอีกทีนะครับช้าสุดเลยคือวันพุธที่ ยี่สิบสาม เมษายน หกแปด นะครับถ้าท่านจะผูกพร้อมเพย์นะครับเรียกว่าเลยกว่าวันนี้ไปแล้วก็ไม่มีสิทธิ์จะได้รับเงินอีกต่อไปนะครับเขาพูดชัดเจนนะครับก็คือถ้าเลยไปเขาก็จะเอาเงินกลับเป็นของแผ่นดินนะครับ สำหรับข่าวนี้เป็นข่าวเกี่ยวกับเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะครับก็คือในช่วงนี้นะครับมีข่าวเกี่ยวกับว่ากระทรวงการคลังนะครับจะทำการปรับใหม่ในการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทนี้นะครับโดยในครั้งนี้นะครับกระทรวงการคลังจะมีการปรับเป็น เก้า เฟส เก้า กลุ่มเรียกว่าจะแบ่งกันตามช่วงอายุนะครับแล้วก็จะมีการโอนเงินเป็นทีละเฟสนะครับผมได้ทำการเช็คให้แล้วนะครับว่าข่าวนี้เป็นข่าวจริงหรือไม่นะครับ ข่าวนี้มาจากหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจออนไลน์นะครับเป็นข่าวของวันพุธที่ สิบหก เมษายน หกแปด นะครับตรวจสอบให้แจกใหม่เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทแจก เก้า เฟสได้รับสิทธิ์ตามช่วงอายุอัปเดตความคืบหน้าโครงการเติมเงินผ่านกระเป๋าเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทสำนักงานเศรษฐกิจการคลังกระทรวงการคลังเตือนภัยข่าวปลอมตรวจสอบให้แล้วแจกใหม่รัฐจ่ายเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทแจก เก้า เฟสได้รับสิทธิ์ตามช่วงอายุไม่เป็นความจริงระวังจะโดนหลอกกดลิงก์ปลอมให้กรอกข้อมูล ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทยได้ออกมาเปิดเผยว่าตรวจสอบโดยสำนักงานเศรษฐกิจการคลังกระทรวงการคลังแชร์ไปเตือนภัยคนใกล้ตัวเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทแจก เก้า เฟสแบ่งตามช่วงอายุเตรียมรับสิทธิ์ตามลำดับแจ้งเตือนขณะนี้มีข่าวปลอมเกี่ยวกับโครงการดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทเผยแพร่จำนวนมากเช่นลิงก์ปลอมให้กรอกข้อมูลข่าวลวงเรื่องวันแจกเงินอ้างแจกเงินเฉพาะบางกลุ่มโดยไม่มีหลักฐานซึ่งสร้างความสับสนและอาจจะหลอกเอาข้อมูลส่วนตัวของประชาชน โดยข้อมูลที่อ้างว่าจะมีการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่าน Digital Wallet แบ่งจ่ายตามช่วงอายุทั้งหมด เก้า เฟสนั้นไม่ได้เป็นโครงการที่ภาครัฐกำหนดจึงขอเตือนประชาชนอย่าคลิกลิงก์จากแหล่งที่ไม่เป็นทางการห้ามกรอกข้อมูลส่วนตัวกับเพจหรือเว็บไซต์ที่ไม่น่าเชื่อถือและติดตามข่าวสารจากช่องทางของรัฐเท่านั้นอย่าตกเป็นเหยื่อข่าวปลอมช่วยกันแชร์ข้อมูลจากแหล่งที่เชื่อถือได้เท่านั้นแหล่งที่เชื่อถือได้นะครับก็คือช่องผมนั่นเองนะครับไม่มีข่าวปลอมอย่างแน่นอนนะครับเรียกว่ามีข่าวมานะครับผมจะกลั่นกรองให้แน่ชัดนะครับว่าข่าวไม่ได้ปลอมแล้วก็จะนำเสนอท่านผู้ชมนะครับอย่างข่าวในวันนี้นะครับเป็นข่าวปลอมผมก็เอามาบอกนะครับว่าอันนี้คือข่าวปลอมนะครับซึ่งหลายๆท่านกำลังหลงเชื่อนะครับว่าเป็นเรื่องจริงนะครับ อัปเดตข่าวจริงล่าสุดดูให้ครบแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเฟส สาม เฟส สี่ เฟส ห้า ไม่มีมือถือใครได้บ้างสรุปไทม์ไลน์การแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเฟส สาม ล่าสุดกระทรวงการคลังตั้งเป้าหมายแจกกลุ่มเป้าหมายได้รับสิทธิ์ก็คือเยาวชนไทยที่มีอายุระหว่าง สิบหกถึงยี่สิบ ปีจำนวนประมาณ สองจุดเจ็ด ล้านคนโดยจะเริ่มจ่ายเงินในช่วงไตรมาสที่สองของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือประมาณช่วงเดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สรุปไทม์ไลน์การแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเฟส สี่ ล่าสุดกลุ่มเป้าหมายแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตเฟส สี่ ก็คือประชาชนกลุ่มอายุ ยี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบเก้า ปีที่เคยลงทะเบียนทางรัฐจะได้รับเงินหมื่นเฟส สี่ อย่างแน่นอนสำหรับกำหนดการแจกเงินเฟส สี่ จะต้องรอให้มีการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตเฟส สาม ก็คือกลุ่มอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปีนะครับให้เสร็จสิ้นก่อนซึ่งรัฐบาลจะทยอยจ่ายเงินเป็นเฟสเฟสไปตามความเหมาะสมและเงื่อนไขที่กำหนดนี่นะครับก็เพราะรัฐบาลแจกเป็นเฟสไปนะครับซอยไปซอยมาก็เลยมีข่าวปลอมนะครับว่าตอนนี้ซอยถึง เก้า กลุ่ม เก้า เฟสเลยนะครับ สรุปไทม์ไลน์การแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเฟส ห้า ล่าสุดรัฐบาลไทยเตรียมช่องทางสำหรับผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนให้สามารถลงทะเบียนรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทได้โดยสามารถลงทะเบียนได้ที่หน่วยงานดังต่อไปนี้นี่นะครับเฟส ห้า ก็คือกลุ่มไม่มีมือถือนะครับตอนนี้คาดว่าน่าจะอีกนานนะครับเพราะว่าเฟส สาม ยังไม่ได้แจกเลยนะครับสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐทั้งสี่แห่งนะครับได้แก่ธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ธนาคารออมสินธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยนอกจากสี่ธนาคารนะครับยังมีหน่วยงานอื่นๆที่จะรับลงทะเบียนคนไม่มีมือถือนะครับก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรืออบทนะครับไม่ว่าจะเป็นเทศบาลหรืออบตนะครับแล้วก็ยังมีไปรษณีย์ไทยนะครับ และนี่นะครับเป็นอินโฟกราฟิกที่เขาทำมานะครับข่าวปลอมอย่าหลงเชื่อเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทแจกเก้าเฟสแบ่งตามช่วงอายุเตรียมรับสิทธิ์ตามลำดับตรวจสอบโดยสำนักงานเศรษฐกิจการคลังกระทรวงการคลังวันที่ตรวจสอบนะครับ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด